สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People นะครับ 10 มกราคม 2564 วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องดราม่าเต็มๆนะครับ เมื่อกี้เองนะครับ ตอนนี้ผมวันอาทิตย์ประมาณสัก 10 โมง 10 โมง 20 4 ทุ่ม 20 เนี่ยครับ พอดีผมฟัง บังเอิญไปดูไลฟ์ ของพิมรี่พายนะครับ คนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ จริงๆผมก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะครับ ก็เมื่อคืนวันก่อนได้มีโอกาสเห็นคลิปที่เขาค้าขายก็ตกใจเลยครับ สตันเหมือนกัน โอ้โห สุดๆนะครับ ก็ เต็มรูปแบบนะครับ จะบอกว่าด้วยคำพูดที่ใช้นี่มาครบทุกรูปแบบยิ่งกว่าม็อบอีก แต่ก็ยังค้าขายกันอยู่ได้นะครับ ถามถ้าเกิดผู้ใหญ่ฟังผมฟังผมยังรู้สึกไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ดูสิ แต่ว่าเขาก็โด่งดังอะนะ ตามที่เราได้เห็นกัน นะครับ อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง เป็นรูปลักษณ์เป็นภาพลักษณ์ที่เขา เหมาะสมไหม ในภาวะที่สื่อออกไป แล้วสิ่งที่ เด็กๆเยาวชนได้ฟังคิดยังไง อันนั้น ก็ไปพิจารณากันเอง แต่ว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน ในรูปแบบนี้มากนักในสื่อไม่ว่าทั้งจะเป็น จริงๆก็แล้วแต่นะผมว่าเรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็รู้สึกสตันเหมือนกันก็คือรู้สึก ตกใจเฮ้ยโอ้โหเอาอย่างนี้เชียวเหรอ นะครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้ประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าก็มีไลฟ์อยู่ประมาณสัก39 นาที แล้วก็ถูกลบออกไป แล้วตัดเหลือสัก 9 นาที แล้วเธอก็ขายของต่อ นะครับ เธอก็ออกมา เขาเรียกว่าต้องออกมาแถลง วงเล็บคือโวยวายตามสไตล์ของแกด้วยเต็มรูปแบบอีกเช่นกันด้วย ผรุสวาทนะครับและคำด่าทอ แบบชาวบ้านแบบเพื่อนฝูงใช้อารมณ์สุดขีด นะครับ แล้วเธอก็บอกว่า เธออาชีพสร้างภาพ เธอจะทำอะไรกับเรื่องของเธอ แต่ไม่มีประเด็นนะครับ มันมีประเด็นว่า แล้วเธอทำของเธอ คลิปเธอทำของเธอ แล้วมันเป็นเรื่องของใครล่ะ เป็นเรื่องของพวกคุณหรือที่จะเอาไปสานต่อ เอาไปยำต่อ เอาไป สื่อสารต่อเพื่ออะไร ถูกไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าเงินของเธอ เธอมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้เป็นเรื่องของเธอ ถ้าอยากจะรู้ก็จะมีคลิปอย่างนี้อีกเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งผมก็เห็น ถูกไหมครับ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับ ก็ส่วนว่า คำพูดคำจามันจะระคายหูอะไรยังไง ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ฟังที่จะไม่ฟัง อันนี้ผมเข้าใจได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยถ้านั้นสังคมเรายิ่ง Digital กันมากเท่าไหร่ไอ้คำว่า Digital คือการเข้าถึงนะ ดี ดีนะครับ ดราม่า เนี่ยอันนี้ดราม่าคือการเอาสิ่งที่เรารับรู้มาแล้วไปขยายผลต่อ อันนี้เขาเรียกว่าดราม่าจะกี่ทอดก็ตาม นะครับ ก้อยอย่างจะเช่นก้อยนิกกี้อันนั้นก็เป็นดราม่าอย่างหนึ่งคือมาจบปุ๊บ น้องก้อยถูกปวีณาฟ้อง <laughs> จิ๊บเหงอะไรวะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้าทำไม นี่ไอ้อย่างเงี้ยเป็นดราม่าอย่างหนึ่ง แต่ผมว่าก้อยกับนิกกี้ก็เลือกที่จะเงียบแล้วก็ คุยกันเองมากกว่าไม่นิกกี้จะโต้ตอบ เสร็จแล้วดราม่ามันก็จะมาเกิดขึ้นกับทนายเหล็ก ทนายใจเหล็กหรือสักอย่างนะทนายคนเหล็กนะทำนองนั้นมั้ง ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กออทิสติกมา ปวีณาก็สปวีณาก็มาฟ้องทนายคนนี้ อันนี้คือดราม่าจากเรื่องไม่เป็นเรื่องจากเรื่องที่มันเป็นเรื่องแต่กลับมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ผลประโยชน์มันคืออะไรผลประโยชน์มันคือไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย ถูกไหมครับ มีแต่ความเสียหายไม่มีแต่สิ่งอะไรต่างๆที่มัน แต่เรารู้จักเด็กออทิสติกมาเยอะ แล้วเสร็จแล้วมันก็มีข่าวหมอที่เป็น ออทิสติกแล้วได้ทุน จาก EU ไปเรียนด็อกเตอร์ที่ไหนนะที่อังกฤษสหราชอาณาจักร ก็ออกมาพูดหรืออะไรสักอย่างอันนั้นน่ะถ้าดราม่าอย่างนั้นมันทำให้เรารับรู้อะทำให้เราเห็นความจริงที่เกิดขึ้น ถูกไหมครับ ไอ้ดราม่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าคือการขยายผลต่อของด้วยความที่เราเป็น Digital คือการเข้าถึงข้อมูล พอยิ่งดราม่ามากขึ้นเท่าไหร่เราก็ต้องคิดว่าเราได้อะไรจากดราม่านั้น แต่จริงๆพอผมเห็นคลิปของพิมรี่พายครั้งแรกที่มันเป็นคลิปที่เขาไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกครั้งแรกเลยปุ๊บนี่มันไม่ใช่คลิปธรรมดาที่ถ่ายด้วยตัวเองมันไม่ใช่ vlog ถูกไหมครับมันไม่ใช่ vlog หรือเขาจะอ่านอะไรก็ตามนะครับที่ถ่ายด้วยตัวเองแต่ว่า มันเป็นการ ถ่ายอย่างมืออาชีพเลย จัดฉากมีการใช้โดรนจัดฉากนี้ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่า ไม่จริงนะ คือเขามีการเตรียมการมีการวางแผน มีการถ่ายทำที่เป็นระบบ สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนดูรู้สึกว่าเคลิ้มไม่ใช่เคลิ้มส่วนให้คนดูเขาคล้อยตามแล้วดูแล้วสบายสามารถที่จะสื่อสารกับคนดูได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของ documentary เนี้ยทำเพื่ออะไรโดย มีน้อง พิมรี่พายเป็นตัวเดินเรื่องเพื่อที่จะไป ทำความดีตรงนั้น ส่วนคอมเมนต์หรือข้อความที่เขียนหรือคนมาประกอบตามให้สุดท้ายแล้ว ไอ้หมู่บ้านเนี้ยมันอยู่ที่เชียงใหม่ที่อมก๋อยผมก็ได้อมก๋อยมาตั้งนานแล้ว10 ปีแล้ว บางคนเขาว่าเคยไปเป็นหมู่บ้านที่มีการปลูกกาแฟ แล้วเด็กเหล่านี้ มันจะอย่างนั้นเชียวเหรอมันจะไม่รู้จักทีวีเลยเหรอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นคำถามก็เท่านั้นเอง ถูกไหมครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมาตั้งคำถาม เสร็จแล้วมันก็จะมีคนที่มาโต้แย้งพวกนี้คือดราม่าอย่างเงี้ยมันทำให้เรา ให้เห็นที่มันเกิดเป็นความจริงว่าเฮ้ยจริงๆมันยังมีพื้นที่ยังมีคนยังมีหมู่บ้านแล้วใครรับผิดชอบคุณมาชี้แจง หรือมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเกิดขึ้นอันเนี้ยดราม่าอย่างนี้ไปดราม่าอย่างนี้เราทำให้เราไปเจอความจริง ความจริงที่มันไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ผมก็ไม่เชื่อว่ามันไม่ได้มีไฟ แล้วโซลาร์เซลล์อย่างที่เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นพิมรี่พายคนเดียวที่จะเข้าไปช่วย เด็กก็ยังมีชีวิตมีเสื้อผ้าแล้วมีครูมีโรงเรียนเพราะฉะนั้นบางทีข้อมูลที่เรารับมาเนี่ย มันมุมเดียว ตอนนั้นเราก็คิดแต่เราอาจจะไม่ได้สนใจเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ตัดสินใจอะไรลงไปแต่สักพักหนึ่งพอดราม่าไปปุ๊บมีคนเอาขุด เอาข้อมูลความจริงมา ที่เหลือมันเป็นหน้าที่เราครับ ที่เราจะประมวลผลอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ โอเค จบไหมจบ แต่ไอ้ประเภทเอาไปสานต่อเอาไปเป็นองค์ประกอบอย่างงู้นอย่างนี้ ทำให้เกิดความเกลียดชังกันทำให้เกิดความเขาเรียกอะไรเกิดกระแสของการต่อต้านกันอะไรสักอย่างอย่างเนี้ย แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ด่ากัน ไอ้ดราม่าพวกนี้ผมว่า มันไม่สร้างสรรค์นะ ถูกไหมครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วมันก็ไม่ใช่ความจริงด้วย เพราะเป็นความคิดเห็น ความจริงที่เกิดขึ้นจากการดราม่าคืออะไรกสน.ออกมาบอก มีคนออกมาบอกว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีการเข้าไปช่วยทำบุญอะไรต่างๆหรือไม่ใช่มีอะไรอะไรทำนองนั้นอันนั้นน่ะคือความจริง ถูกไหมครับแต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคือ มีคนออกมาด่ามีคนออกมาทำนู้นมีคนออกมาให้ความคิดเห็น มีคนมา ต่อว่าพิมรี่พายหรือมีคนออกมาสนับสนุน แล้วต่างคนต่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิมรี่พายอะไรก็เลยด่ากันอีกทีนึงไอ้พวกนี้ถือว่าเป็น ขยะความคิดนะผมว่าไอ้พวกนี้ถือว่าเป็น ทำให้โลกร้อนคือใช้ข้อมูล Digital ไปในทางที่ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย ถูกไหมครับแต่ส่วนผู้ที่รับผิดชอบเขาบอกให้เขาพยายามแล้วอย่างนี้อย่างนี้แต่มันติดปัญหาอย่างนั้นมันติดปัญหาอย่างนี้ ถูกไหมครับ คนรับผิดชอบในท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนกลาง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเอ้ยพวกนั้นโอเค พอเขาจุดประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยอยู่ชี้แจงดิ เฮ้ยถ้ามันเรื่องที่มันสามารถที่จะผลักดันลงไปได้ มันอาจจะทำให้เกิดขึ้นได้ในภายในพริบตาหรือภายในอย่างรวดเร็วแทนที่จะได้ไม่ต้องรอ ไอ้อันนี้แหละผมว่า พอมันมีความจริงคนเห็นความจริงเราเอาความจริงอะ ไปสานต่อเอาความจริงไปต่อยอดเนี่ย ผมว่ามันจะเกิดประโยชน์กว่าเอาไปสร้างเรื่อง เอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่เกิดผลประโยชน์ที่ดี ต่อสังคมเลยต่อประเทศเลย ผมเองก็เห็นด้วยกับ น้องพิมรี่พายนะ แต่ด้วยวิธีที่แก present ตัวเองด้วยวิธีแกสื่อสารนั้น unique ใครจะรับได้มันรับไม่ได้แต่ว่าโอ้โหมันกินใจ คือ แบบไม่มีชนชั้นน่ะคือแบบ ทุกระดับชั้นน่ะทุกความเหลื่อมล้ำอ่ะ <laughs> ใช้คำพูดทั้งเรียบร้อยทั้งสบถทั้งผรุสวาททั้งด่าทั้งท้าทาย ไม่ว่าหน้าไหนด้วยความมั่นใจของ ความเป็นผู้หญิงทำงานด้วยความเป็นแม่ค้าออนไลน์ ถูกไหมครับ เพราะว่าในคลิปที่เขาไปช่วยน้องเด็กบนดอยเนี่ยมันมีสองอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่ผ่านมาก็คือ เป้าหมายคือเขาต้องการสร้างความฝัน จริงๆนะเรา need ความฝันนะ imagination เรา need dreaming แต่เด็กมันจะฝันยังไงอะ ถ้าสมมติเด็กมันไม่เห็นสิ่งที่มันจะไป ก็มีอาจารย์จุฬา เอ้ยไม่ใช่อาจารย์จุฬาอาจารย์ม.เชียงใหม่แกก็มีมุมมองแกนะ ถูกไหม ก็เขาอาจจะไม่ใช่ฝันของเขาก็ได้แต่อ้าวเขาหยิบยื่นถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ก็เหมือนกับ เอาของให้เขาทำไมรู้ว่าเขาจะได้หรือเปล่าไอ้น้องพิมรี่พายก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยว เขาไม่ให้เอาไปทิ้งมันก็จริง แล้วคุณยุ่งแต่จริงเขาใช้คำพูดอีกอย่างหนึ่งนะแล้วคุณยุ่งอะไรด้วยแหละถูกไหมเพราะนี่บางทีมันต้องแยกให้ออกนะ ผมว่าแต่ว่ามันก็มีประเด็นที่มันเป็นธีม ว่าเฮ้ยไปสร้างความฝัน จนทุกคนมีความฝัน ทุกคนต้องมีอาชีพเฮ้ยอย่างนี้ผมชอบ เพราะความเป็นอาชีพความฝันพวกนี้มันสร้าง economic activity สร้างคุณค่ากับสังคม ไอ้อันเนี้ยผมว่าคือเขาไม่ได้ไปแค่ สร้างภาพอย่างเดียวเขาบอกเขาสร้างภาพเขาบอกมาอย่างนั้น ผมว่าอันนี้แหละครับก็ คือความเป็นดราม่า ดีดราม่านี่โอเค นะเอาความจริงมาแล้วขยายผลต่อแต่ขยายผลแล้ว มันควรจะนำไปสู่ความจริง แล้วบางครั้งมันควรจะเอาความจริงเหล่านั้นน่ะมาขยายผลต่อให้เป็นความจริงที่เพิ่มมากขึ้นหรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยอาศัยความเป็นดิจิตอลไม่ใช่วนไปวนมาแล้วไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรเลย นะครับเหมือนดราม่า น้องก้อยอย่างเงี้ย เท่านั้นเองครับ นี่แหละครับก็คือการใช้ดิจิตอลให้เกิดผลประโยชน์กับชีวิตเราและสังคม โดยที่เราไม่สูญเสียเวลามีค่าของเราไปกับดราม่าที่มันไร้สาระเท่านั้นเองนะครับโอเคครับเราพบกันใหม่ใน My Free People ครับ